สวัสดีครับนักเสี่ยงโชคที่รักทุกท่าน สำหรับรอบนี้จะเป็นการสรุปข่าวดัง เกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังของงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ มาส่องเลขป้ายทะเบียนรถเป็นเลขเด็ดเลข ดังงวดนี้นะครับคันแรกเป็นรถแห่ไอ้ไข่กุมารทองแก้วปิ่นเพชรวัดน้ำดิบกำแพงเพชรอีกคันเป็นรถกระบะหลวงปู่เดือนชัย นั่งคันล่าสุดตามส่องอ่างน้ำมนต์ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเนนพร้อมเลขประทัดสาวนักลงทุนทองมาแก้บนประทัดสองล้านนัด ชาวตากอะไรสิ้นเกจิดังพระราชวีรากรนะครับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมตัวเมืองกำแพงเพชรประชาชนจำนวนมากได้ร่วมปิดทองไอ้ไข่ กับกุมารทองแก้วปิ่นเพชรซึ่งเป็นกุมารทองประจำวัดน้ำดิบอันโด่งดังในเรื่องของการให้โชคลาภกับผู้มาบนบานขอโดยแห่ไปตามตลาดสดต่างๆในตัวเมืองกำแพงเพชร ซึ่งหลังจากทราบข่าว การเดินทางมาทำบุญและปิดทองกันอย่างเนืองแน่น เนื่องจาก การปิดทองแล้วบรรดาคอหวยต่างส่องเลขทะเบียนรถที่ใช้แห่นะครับเลขทะเบียน บอใบไม้บอใบไม้ เก้าหนึ่งห้าสามนะครับ กำแพงเพชรเป็นเลขเด็ดงวดนี้ หลังจากงวดที่ผ่านมา สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคอหวยได้เลขเด็ดจากหลวงปู่เดือนชัยที่นั่งรถหรูทะเบียน แปดแปดสองสาม นะครับกทม เดินทางไปร่วมปลูกปลุกเสกไอ้ไข่ปรากฏว่า หวยออกแปดแปด ทำนักเสี่ยงโชคพากันเฮและต่างตั้งข้อสังเกตว่าหลวงปู่เดือนชัยนั่งรถคันไหนมักจะออกคันนั้นมางวดนี้คอหวยแอบส่องรถหลวงปู่เดือนชัย นั่งคันล่าสุดนะครับเป็นรถกระบะทะเบียน หนึ่งเจ็ดหกสี่นะครับ เหมือนเดิมมาแล้วหกเลขหกตัวลอยในอ่าง น้ำมนต์ฤาษีอาสมนะครับ พร้อมเลขประทัดสาวนักลงทุนทองมาแก้บนประทัดสองล้านนัด ชาวตากอาลัยสิ้นเกจิพระราชวีรากรนะครับ โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อาสมฤาษีเนนอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยา มีสาวอายุ ยี่สิบสาม ปี นักลงทุนทอง เดินทางมาแก้บนด้วยการจุดประทัดสองล้านนัด ถวายกุมารเจ้าสัวเฮง หลังรับโชคก้อนใหญ่จากกุมารเจ้าสัวเฮงที่มาเข้าฝัน และซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ ซึ่งหลังจากจุด ถวายจุดธูปเอ่อจุดเทียนจุดประทัดถวายเธอก็ได้เลขปลายประทัดคือ สามห้าศูนย์ และ เก้าห้าครับ โดยจะนำเลขเป็นเลขเด็ดในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะครับต่อมาวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมชาวบ้านพากันไปส่องเลขหยดน้ำตาเทียนแดงในอ่างน้ำมนต์ ฤาษีเนนปรากฏว่าเป็นเลขหกตัว เด่นชัดคือ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด และเก้าครับ โดยมีเลขศูนย์ลอยอยู่เดี่ยวๆและเลขเก้าแปด เลขห้าสี่เจ็ดลอยติดกัน ขณะที่บางคนเตรียมผูกเลขหก เลขหกตัวเข้ากับชุดใหม่เพื่อนำเป็นเลขเด็ดงวดนี้นะครับ และที่วัดตีรัตนารามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากชาวบ้านอาลัยหลังหลวงหลังทราบข่าวว่าพระราช วีรากรพระเกจิชื่อดังนะครับเจ้าวาดวัดมรณภาพเมื่อวันที่สิบเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ ของวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมของสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับด้วยโรคชราสิริอายุ แปดสิบเจ็ดปีนะครับ พรรษา หกสิบเจ็ดนะครับ โดยท่านเกิดเมื่อวันที่สี่พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ อุปสมบท สิบหก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ เลขแต่ละสำนักเป็นแนวทางสำหรับสนับสนุนเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น และแต่วิจารณญาณของนักเสี่ยงโชคที่รักทุกท่านนะครับ นักเสี่ยงโชคที่ไม่อยากพลาดเลขเด็ดเลขดังทั่วไทย สามารถกดติดตามเลขเด็ดทางโทรศัพท์ได้ทุกวันเพียงกดดอกจันสี่เก้าห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก คุณก็จะได้รับเลขเด็ดก่อนใคร ไม่พลาดข่าวเลขเด็ดทุกสำนักทั่วไทย กดติดตามกันไว้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ รับโชคก้อนโตสวัสดีครับ